ยาน Crew Dragon ที่ทาง SpaceX ร่วมกับ NASA ตอนนี้เดินทางกลับสู่โลกได้สำเร็จแล้วนะคะ รวมทั้งวันนี้มีเรื่องของ Stonehenge หนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกล่าสุด ทีมนักวิจัยเขาไปสำรวจ ค้นพบแหล่งที่มาของแท่งหินแล้วด้วย ทั้งหมดนี้เดี๋ยวกวางเล่าให้ฟังนะคะ ใน beartai Weekly ข่าวไอทีกับอรกวางเอง แต่ว่าก่อนอื่นฝากกดไลค์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้ก่อนที่ช่องแบไต๋ค่ะ เริ่มต้นกันด้วยเรื่องน่ายินดีกันก่อนนะคะ โครงการทดสอบเดินทางสู่อวกาศที่กวางเคยเล่าไปก่อนหน้านี้ ยาน Crew Dragon ค่ะ ยานนี้นะคะเขาส่ง 2 นักบินขึ้นสู่สถานีอวกาศนานาชาติ ประสบผลสำเร็จแล้วเพราะว่ายานนี้กลับสู่โลกได้อย่างปลอดภัยในเวลา 2 เดือนกว่าๆ เดี๋ยวกวางเล่าให้ฟังค่ะ ซึ่งยาน Crew Dragon ของ SpaceX นี้นะคะ เขาได้ส่ง 2 นักบินอวกาศของ NASA ขึ้นไป คือโรเบิร์ต เบนเคนและดักลาส เฮอร์ลีย์โดยได้เริ่มต้นเดินทางไปสู่สถานีอวกาศนานาชาติ หรือ International Space Station เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ 2 เดือนกว่าๆ ทั้งคู่เนี่ยหลังจากที่เดินทางขึ้นไปแล้วนะคะ พวกเขาก็ไปอาศัยอยู่บนสถานีอวกาศนี้นะคะ เป็นเวลา 62 วันซึ่งถ้าไปดูสถิติทั้งหมดเลยที่บันทึกเอาไว้ก็คือทั้งคู่เนี่ยใช้เวลาบนอวกาศทั้งสิ้น 64 วันค่ะ แล้วก็ได้โคจรรอบโลกนะคะ 1,024 รอบ ระยะทางรวมกว่า 43.6 ล้านกิโลเมตร ผ่านไป 2 เดือนกว่าๆค่ะ ยาน Crew Dragon กลับมายังโลกได้สำเร็จนะคะ เมื่อวันที่ 3 สิงหาคมที่ผ่านมานี่เอง ตามเวลาในบ้านเราก็คือ 1:48 น.ซึ่งยาน Crew Dragon เนี่ยได้พุ่งลงจอดที่อ่าวเม็กซิโก อยู่นอกชายฝั่งเพนซาโคลารัฐฟลอริดาค่ะ ซึ่งนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญเลยนะคะ ที่ภาคเอกชนสามารถส่งมนุษย์ออกไปนอกโลกได้ ไปอยู่บนสถานีอวกาศได้ แล้วก็กลับมายังโลกได้อย่างปลอดภัย มีใครดูข่าวนี้แล้วรู้สึกเหมือนกวางบ้างคะว่าการไปเที่ยวนอกโลก ดูเป็นเรื่องไม่ได้ไกลตัวอีกแล้วอะเหมือนใกล้ความจริงเข้ามาทุกทีทุกทีทุกที สลับไปดูเรื่อง Stonehenge กันบ้างนะคะหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ซึ่งจนถึงทุกวันนี้คนยังตั้งคำถามอยู่เลยถึงวิธีการขนย้ายคนยุคก่อนขนย้ายหินใหญ่ๆแบบนี้ได้ยังไงทั้งๆที่ตอนนั้นไม่น่าจะมีอุปกรณ์หรือว่าเครื่องมืออะไรช่วยนะคะ เรื่องขนย้ายยังไม่ได้คำตอบ แต่วันนี้มีข้อมูลสำคัญค่ะ เพราะทีมนักวิจัยเขาไปสำรวจเจอแหล่งที่มาของแท่งหินแล้วว่ามาจากไหนค่ะ ล่าสุดค่ะ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ คณะนักสำรวจและวิจัยของ The English Heritage เขาได้ออกมาประกาศการค้นพบแหล่งที่มาของหินทราย Sarsen Stone ที่ถูกนำไปสร้างเป็นอนุสาวรีย์หิน Stonehenge แล้วค่ะ ซึ่งพวกเขาได้เจอหินชนิดเดียวกันนี้แบบเป๊ะๆเลยนะคะ ในป่าเวสต์วูดซึ่งอยู่ห่างจาก Stonehenge ไปประมาณ 24 กิโลเมตร ซึ่งนี่เป็นหินแนวตั้งด้านล่างนะคะ แต่ตัวหินที่อยู่ด้านบนของ Stonehenge ค่ะ เป็นหินประเภท Bluestone ซึ่งทีมสำรวจนะคะเขาก็ไปเจอเหมือนกัน ไปเจอว่ามาจากภูเขาพริเซรีซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของเวลส์นั่นเองค่ะ ซึ่งงานวิจัยครั้งนี้นะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าขาดโรเบิร์ตค่ะ โรเบิร์ตเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่ไปขุดค้นพบเจอสถานที่แห่งนี้คือไปเจอ Stonehenge นะคะ แล้วครั้งนั้นเขาก็เจอแกนหินด้วย ซึ่งก็เก็บเอาไว้ตามสิทธิ์ตั้งแต่ปี 1958 และให้คำมั่นว่าจะส่งมอบให้ตอนวันเกิดครบรอบ 90 ปี ซึ่งเขาก็ทำตามนั้นจริงๆ นั่นแหละค่ะก็เป็นอีกหนึ่งจุดเริ่มต้นทำให้ทีมงานนำแกนหินนี้มาตรวจสอบด้วยปฏิกิริยาทางเคมี จนสามารถหาแหล่งที่มาแล้วก็หาต้นกำเนิดของ Stonehenge ได้เป็นที่สำเร็จค่ะ ยิ่งมีงานวิจัยชิ้นนี้ออกมานะคะ กวางยิ่งสงสัยเลยว่าไปเจอแหล่งที่มาห่างไปตั้ง 24 กิโลเมตรเนี่ยเขาใช้วิธีการขนย้ายยังไงก็เดี๋ยวรอนะคะ งานสำรวจงานวิจัยชิ้นต่อๆมาก็แล้วกันค่ะ ข่าวต่อมางานเข้า TikTok อีกแล้วค่ะ เพราะว่าล่าสุดโดนัลด์ทรัมป์ประกาศเตรียมแบนไม่ให้คนสหรัฐใช้แอป TikTok เพราะกังวลเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลค่ะ มีรายงานอย่างเป็นทางการนะคะว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะออกคำสั่งแบน TikTok ในสหรัฐอย่างเป็นทางการ เนื่องมาจากสาเหตุเดียวกันกับหัวเว่ยเลยค่ะ เรื่องความปลอดภัยต่อความมั่นคง ซึ่งทรัมป์เนี่ยออกมาทวิตข้อความอีกแล้วนะคะ บอกว่าตราบเท่าที่ TikTok ยังน่ากังวลเรื่องความปลอดภัย เราจะต้องแบนออกจากสหรัฐอเมริกา แต่งานนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งอะ Microsoft เขาก็ยังยืนยันนะว่าเขาจะเข้าซื้อกิจการ TikTok ซึ่งก็จะทำงานควบคู่กับรัฐบาลสหรัฐด้วย เรื่องนี้ทรัมป์เขาก็เลยยื่นคำขาดให้เวลาไปเคลียร์มาให้จบภายใน 45 วันค่ะ เพราะฉะนั้นจับตารอดูตอนต่อไปของแอป TikTok นะคะ แอปโซเชียลมีเดียสัญชาติจีนที่มาแรงมาก ๆ เลยของปีนี้ ว่าสุดท้ายแล้วจะตกไปอยู่ในมือของ Microsoft หรือเปล่าค่ะ ปิดท้ายกันด้วยข่าวใหญ่ของสัปดาห์ที่แล้วนะคะ คนดังถูกแฮ็กบน Twitter ค่ะ แล้วก็มีการไปโพสต์เรี่ยไรเงินบิตคอยน์นะคะ ซึ่งได้เงินไปหลายล้านบาทเลยนะ ล่าสุดนี้เจอตัวแล้วเป็นเด็กอายุ 17 เองค่ะ 31 กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ FBI ของสหรัฐได้เข้าจับกุมนายเกรแฮม อีเวนคลาร์กอายุแค่ 17 ปีเท่านั้นเองนะคะ เด็กคนนี้เป็นหัวหน้ากลุ่มเลยที่วางแผนการแฮ็กครั้งใหญ่ครั้งนี้ รวมทั้งไปจับกุมได้พร้อมกับทีมงาน พร้อมกับแก๊งของเขานะคะ ซึ่งถูกตั้งข้อหาไปทั้งหมดกว่า 30 กระทง และอาจจะโดนฟ้องร้องด้วย ซึ่งตอนนี้ได้ถูกส่งตัวเข้าเรือนจำเป็นที่เรียบร้อย โดยไม่ให้ประกันตัวค่ะ เป็นอีกหนึ่งข่าวนะคะที่อ่านแล้วก็รู้สึกเสียดาย เสียดายในความสามารถ ถ้านำไปใช้ในทางที่ถูกที่ควรนะกวางว่าเด็กคนนี้อนาคตไกลอีกคนหนึ่งเลยค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ ข่าวไอทีกับอรกวาง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ที่ช่องแบไต๋ค่ะ